ดูดีดู
Happy birthday to you
to you Happy birthday to
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนขอว่าไงคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง
เอาอีกรอบเหรอ โอเคอ่ะ Happy birthday
To you ดังๆหน่อย
Happy birthday to you โอเค
เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วย
เดี๋ยวก่อนดิแม่บอกว่าเอาของแม่เปิดแต่แม่
อ่ะร้องอย่างเดียว Happy
เพราะว่ามันไม่มีเสียง
นับ
Happy Birthday มาจากเพลงอันนี้
โอเค
เออ
อ๋อ
แบบที่ยายทำเมื่อกลางวัน
Day to you อ่ะ
Day to you
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ก่อน
อธิษฐานอธิษฐาน โอ้ยเทียนจะหมดแล้วนะ
ไม่หมดหรอก
โอ้ยหนูอยากเป่าแล้ว
Happy birthday
หนึ่งสองสาม
ยังยังยังอธิษฐานยังไม่
เดี๋ยวก่อน
Happy birthday
อธิษฐาน อย่านี่
ฮับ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 แห่
โอ้
Happy birthday to you เอ้าได้บอกให้ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
บอกให้ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
ไม่ยายจะเปิดเพลง Happy Birthday แหละแบบแต่แม่นัด
บอกให้ถ่ายรูป ไม่ใช่ เหรอ
อ้าว ร้อง
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขออะไรคะขออะไรคะ
อธิษฐานก่อนขออะไรคะ
ไปสุขภาพหนูหนูดี
เรียนเก่งไหม ขายของดีไหม
ไปทางดี
อ้าว เริ่มได้ เป่าเลย
แรงๆหน่อย
ใกล้ๆหน่อย
แรงๆใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย โอเครับแล้ว
เอาทีละอัน เป่าทีละอันเป่าทีละอัน
เดี๋ยวออกแรง แรงแรง
แรงๆเป่าอันนั้นด้วยต่อไป
แรงแรง
ไม่มีแรง
แรงแรงๆหน่อย
เป่าทีละอันสิลูก
ใกล้ๆหน่อย โอเค
อ่า อีกอันนึงค่ะอีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง
ซ้อมก็ไว้อย่างดีเปิดถูก
หนึ่ง โอเค
อีกอันนึง อีกอันนึง
โอ้ย
ไม่ใช่ปูดไม่ใช่ปูดโอ้ยมันร้อน
นอนก่อน
เอาใหม่ เอาใหม่แล้วอันสุดท้ายแล้ว
ทำไม เอาหนึ่งสองสาม
โอเค เย้